พี่แอน พี่แคร์ไปเบิ่งวงใหญ่ พี่แคร์ไปดูใจเกินร้อย เพิ่งดูข่าวไทยรัฐว่ามีเพลง ข่าวเพลงรุนรูซิปจริงเหรอ เออ ต้องขอบคุณแอนดี้มากๆคือเจ้าของเพลงอะตอนที่เขาดังมากๆเขาดังช่วงเป็นเด็ก แล้วเสียงเขาอะมันมันเหมือนเสียงผู้หญิงคีย์เด็กกับคีย์ผู้หญิงมันคีย์เดียวกัน เราก็เลยคิดว่า เพลงเด็กๆที่เราเอามาร้องอ่ะมันค่อยมัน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 สนุกดีนะคือจังอ่ะฝนเทลงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพลงที่แบบน่ารัก แล้วเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะแล้วก็เออคิดดู มันก็มีหลายๆเพลงที่เราอยากจะเอาออกมาเล่น แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบ เป็นไวรัลขนาดนี้อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ วงใหญ่อยู่ปาจีน แล้วถ้าสมมติว่าจะรับงานอะ เดี๋ยว ต้องคุยกับพี่บอยคนเดียว เดี๋ยวหนูคุยให้ ใจเย็นนะให้มันเป็นหน้าที่ของ ของทีมงานเบื้องหลัง ในส่วนของคิวงานทุกคนอย่าตกใจ มันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้คิวงานมันเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้มีการคุยกัน ถ้าเราคุยกับเจ้าภาพได้ก็คือได้